ไปที่จังหวัดสตูลจัดพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการถนนสะพานสตูลเปอร์ลิสครับ วันนี้ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสตูลจัดพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ4ฝ่ายในการศึกษาโครงการถนนสะพานสตูลเปอร์ลิสโดยมีนายภัทรพลรัตนพิเชตชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกันระหว่างจังหวัดสตูลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หอการค้าจังหวัดสตูลและบริษัทมิตราคมจำกัดพร้อมด้วยส่วนราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยาน เสริมเนื่องจากการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจหรือกรอ.จังหวัดสตูลครั้งที่ 1/2557 โดยอดีตประธานหอการค้าจังหวัดสตูลนายวินชัยอรุณอารามศักดิ์ได้นำเสนอโครงการจัดสร้างถนนสะพานสตูลเปอร์ลิสซึ่งเป็นแนวทางสำคัญในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของจังหวัดสตูลสามารถเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์อันจะนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของจังหวัดสตูลและเศรษฐกิจของภูมิภาคโดยในวันที่ 17 มีนาคม 2560 หอการค้าจังหวัดสตูลได้เซ็นสัญญากับบริษัทมิตราคมจำกัดซึ่งเป็นตัวแทนจากบริษัทประเทศจีนซึ่งมีศักยภาพด้านเงินลงทุนความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ด้านโครงการขนาดใหญ่เพื่อขับเคลื่อนโครงการถนนสายสะพานสตูลเปอร์ลิสตะมะลังบูยูบูเกตปูเตะประเทศไทยและประเทศมาเลเซียได้และได้นำความร่วมมือดังกล่าวเสนอต่อนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้รองปลัดกระทรวงคมนาคมโดยนายพีรพลถาวรสุขเจริญซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มงานภารกิจการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านทางหลวง และได้ประชุมหารือเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2560 ที่ผ่านมา โดยการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ 4 ฝ่ายในครั้งนี้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้สนับสนุนในด้านวิชาการได้แก่การจัดทำขอบเขตงานการศึกษาความเป็นไปได้ในเชิงเศรษฐศาสตร์และสังคมการออกแบบแนวคิดของสะพานการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหอการค้าจังหวัดสตูลสนับสนุนด้านการทำงานในภาคเอกชนภาคประชาชนและกลไกของภาคเอกชนในสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ IMTGT ในพื้นที่และภาคเอกชนส่วนกลางเพื่อชี้ให้เห็นความสำคัญและยกระดับความเจริญบริษัทมิตราคมจำกัดสนับสนุนด้านข้อมูลและงบประมาณซึ่งเพื่อใช้ในการดำเนินงานหากว่าการดำเนินงานประสบปัญหาหรือขัดข้องทั้ง4ฝ่ายจะร่วมกันปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมร่วมกันต่อไป โดยบันทึกข้อตกลงนี้มีผลเป็นระยะเวลา 2 ปีด้วยกันครับ